สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับ YouTube ช่อง Praw Property นะคะ พาลูกค้ามาดูทาวน์โฮมค่ะ ทาวน์โฮมพิกัดตรงนี้นะคะ จะอยู่ที่จังหวัดบุรีรัมย์นะคะ จะอยู่ที่หลังโรงเรียนบพนะคะ เข้าตรงซอยธานี สิบเอ็ด นะคะ ห้องนี้จะเป็นห้องที่สองนะคะ อันนี้จะอยู่กลางเมืองบุรีรัมย์เลยนะคะ เนื้อที่ ยี่สิบห้า ตารางวานะคะ หน้ากว้าง ห้า เมตร สองห้องนอน สองห้องน้ำนะคะ หลังนี้ก็คือทั้งขายแล้วก็ให้เช่านะคะ อันนี้จะเป็นปั๊มน้ำถังสำรองน้ำนะคะ หลังนี้ติดเครื่องปั๊มน้ำไว้ทั้งหมด สองเครื่อง ประตูก็ด้านหน้าจะเป็นอัตโนมัตินะคะ ด้านในเป็นโถงติดแอร์ไว้แล้วนะคะ ขายเนี่ยคือให้ทุกอย่างตามนี้เลยค่ะ อันนี้คือลูกค้า built-in ทำเพิ่มนะคะ โอ้ยขอโทษค่ะ ลูกค้า built-in ทำเพิ่มนะคะ ฝ้าด้วยนะคะ อันนี้ก็คืองานบิวไว้แล้วนะคะ กว้างมากเลยค่ะ อันนี้ก็คือขายอยู่ที่ สองล้านห้าแสนบาทนะคะ ให้เช่าเดือนละ หนึ่งหมื่นเจ็ดพัน บาท อันนี้เป็นเคาน์เตอร์นะคะ ไปค่ะ เดี๋ยวพาเข้าไปดู อันนี้จะเป็นบริเวณที่จะมาด้านหลังบ้านนะคะ จะมีห้องน้ำด้านล่าง หนึ่งห้อง ตู้เย็น สวยไหมคะ สวยมากเลยค่ะ แล้วก็จะเป็นครัวด้านหลัง มีเครื่องซักผ้า มีเคาน์เตอร์ครัวนะคะ อ่ะ เดี๋ยวพาขึ้นไปดูด้านบนค่ะ หลังนี้ลูกค้าตกแต่งไว้สวยงามนะคะ เพราะว่าเป็นบ้านที่ลูกค้าอยู่เอง แล้วพอดีซื้อบ้านหลังใหม่อีกหลังหนึ่ง ห้องกว้างทุกห้องค่ะ ติดแอร์ทั้งหมดสามเครื่องนะคะ ทีวีก็มีให้สามเครื่อง แต่ห้องนี้จะเป็นเขาใช้เป็นห้องเก็บของอะค่ะ ห้องน้ำก็ใหญ่นะคะ ทีนี้ อันนี้ห้องนอนด้านบน มีทีวี อันนี้บิวไว้แล้วนะคะ ม่านก็เป็นสองชั้น อันนี้วิวจากด้านบน ตรงนี้เงียบสงบนะคะ อันนี้ในห้องนอน ติดแอร์ไว้นะคะ อันนี้ลูกค้าทำเป็นบิวเป็นห้องแต่งตัวค่ะ โอเคค่ะ หลังนี้นะคะทั้งขายแล้วก็ให้เช่านะคะ ลูกค้าคนไหนสนใจลงทุนในทรัพย์ แล้วสามารถเอามาทำเป็นกำไร ซึ่งเป็นค่าเช่ากลับมาได้ได้ได้ด้วยเนี่ย สามารถติดต่อได้ที่ Praw Property เลยนะคะ มีบ้านที่พร้อมขายสำหรับคนเช่าอยู่หลายหลังเลย โอเคค่ะ วันนี้ขอบคุณและสวัสดีค่ะ